สวัสดีครับ ปัจจุบันการทำความสะอาดบ้านเป็นเรื่องน่าเบื่อของใครหลาย ๆ คนถูกไหมครับ เพราะด้วยอุปกรณ์ที่มีมากมายหลายชิ้น เช่น ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ไม้ขนไก่ ถังน้ำ ผ้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของพื้นที่การจัดเก็บ วันนี้ แอล จี มีนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำความสะอาดให้สะดวกมากยิ่งขึ้น LG CordZero All in One Tower เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จุดเด่นของอุปกรณ์เครื่องนี้มีอะไรบ้าง One Touch Control ควบคุมการสั่งงานและการเปลี่ยนโหมดด้วยปลายนิ้วสัมผัสแบบง่ายๆ แรงดูดทรงพลังกับระบบ Smart Inverter เอกสิทธิ์เฉพาะ แอล จี เท่านั้น Power Drive Mop ช่วยประหยัดเวลาสามารถดูดฝุ่นและถูพื้นไปพร้อมๆกัน ท่อยืดสไลด์ปรับความยาวได้สี่ระดับ ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบาย และเหมาะกับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น คอมเพรสเซอร์สามารถบีบอัดฝุ่นและช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเก็บฝุ่นทำให้ไม่ต้องเทฝุ่นบ่อยๆ ในครั้งต่อไป มาพร้อมกับ Duo Power Pack แบตเตอรี่ สอง ก้อน สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด Power Drive Mini สามารถดูดขนสัตว์เลี้ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบกรอง ห้า ขั้นตอน สามารถกรองฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้คุณมั่นใจได้ว่า ลมที่ออกจากเครื่องดูดฝุ่นไม่เป็นพิษและอันตรายสุขภาพ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ระบบขจัดสิ่งสกปรกอัตโนมัติ มีระบบกรอง สาม ขั้นตอน ให้คุณมองข้ามถังขยะแบบเดิมๆ เพื่อให้คุณไม่ต้องเจอกับปัญหาฝุ่นฟุ้งกระจาย พร้อมพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์เสริมภายในแบบสะดวกสบาย แอล จี ThinQ สะดวกสบายด้วยการแจ้งเตือนสถานะการทำงานของแบตเตอรี่ พร้อมกับ Smart Diagnosis ช่วยตรวจสอบปัญหาเบื้องต้นผ่านโทรศัพท์มือถือ หลังจากนี้นะครับ งานบ้านของเราจะเป็นเรื่องน่าสนุก และไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แอล จี นวัตกรรมสินค้ายอดเยี่ยม ที่ทำให้ชีวิตของคุณสบาย สวัสดีครับ